ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็เหลือเวลานะครับก็อีกใกล้พอสมควรก็ไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วนะครับแล้วก็เหลือเวลาอีก นิดหน่อยนะครับวันที่สิบหกนะครับไม่เลื่อนแน่นอนนะครับสิบหกพฤษภาคมนี้นะครับ ในเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ไม่เลื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงนะครับชุดเดียวนะครับวางให้นะครับตัวเดียวเลยนะครับคู่เดียวนะครับเป็นชุดเดียวนะครับสองตัวบนล่างนะครับ เป็นสูตรหวยอีกสูตรนะครับเป็นสูตรเด็ดนะครับ <coughs> ชุดสองตัวบนล่างนะครับในงวดวันที่นะครับสิบหกพฤษภาคมนะครับ ผมจะวางให้ทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้างวดติดๆแล้วนะครับเป็นชุดสองตัวบนล่างนะครับ สำหรับสูตรหวยนะครับชุด สองตัวบนล่างนะครับมาได้แน่นอนนะครับสอง สูตรที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือหลักสิบนะครับผมจะใช้หลักแสนนะครับบวกกับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับสามครั้งทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับผมจะใช้หลักแสนนะครับบวกกับหลักสิบนะครับแล้วก็จะบวกกับหลักหน่วยนะครับทำการบวกเจ็ดคงที่นะครับ มาดูนะครับงวด แรกเลยนะครับเรามาพร้อมดูกันหรือยังนะครับ หลักแสนนะครับบวกหลักสิบแล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับเราก็จะบวกหลักหน่วยล่างสามครั้งทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับนั่นก็คือนะครับห้าบวกสี่นะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสี่นะครับ จากนั้นนะครับเราใส่ สี่ นะครับหลักหน่วยนะครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับนั่นก็คือหลักแสนนะครับบวกหลักสิบแล้วก็จะบวกกับหลักหน่วยล่างทำการบวกเจ็ดคงที่นะครับ ห้าบวกสี่นะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดนะครับได้สิบเจ็ดนะครับ เราใส่เจ็ด นะครับ คู่เดียวนะครับฉะนั้นนะครับตัวเลขที่เราได้นะครับงวดนี้นะครับได้สี่กับเจ็ดนะครับ บนล่างนะครับ ในงวดถัดมานะครับเลขที่ออกนะครับออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ นี่ครับ ออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับเราได้คู่เดียวนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับ เป็นงวดที่หนึ่งนะครับ เรามาดูงวดที่สองกันเลยนะครับ งวดที่สองเหมือนเดิมนะครับหลักแสนนะครับบวกหลักสิบหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยบวกหลักหน่วยล่างนะครับสามครั้งทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับ นั่นก็คือนะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่นะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดนะครับเท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดนะครับเท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสี่สิบนะครับเราใส่ศูนย์ นี่นะครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักแสนนะครับ บวกกับหลักสิบนะครับ แล้วก็จะบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับทำการบวกเจ็ดคงที่นะครับ นั่นก็คือสี่บวกเจ็ดนะครับ เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดนะครับ เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดนะครับ เท่ากับยี่สิบหก ตัวเลขที่ได้นะครับ ยี่สิบหก ทั้งนั้นเราใส่หกนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ บนนะครับออกสองสองเจ็ดนะครับ ล่างออกศูนย์หกนะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับ ออกศูนย์หกนะครับ ถ้างั้นงวดนี้เข้าล่างนะครับ ตัวนี้จะเข้าบนนะครับ งวดที่หนึ่งเข้าบนนะครับ งวดที่สองนะครับ เข้าล่างนะครับ มาดูงวดที่สามกันเลยนะครับ สูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับ ใช้หลักแสนนะครับ เหมือนเดิมหลักแสนบวกหลักสิบนะครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยหลักบวกหลักหลักหน่วยล่างนะครับสามครั้งทำการบวกหนึ่งคงที่เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือนะครับห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบนะครับยี่สิบบวกหกเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกนะครับ ยี่สิบหกบวกหกเท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสามสิบสาม ตัวเลขที่เราได้นะครับสามสิบสามเราใส่สามหลักหน่วยนะครับ สูตรคำนวณที่สองนะครับใช้หลักแสนบวกหลักสิบหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยบวกเจ็ดคงที่นะครับนั่นก็คือนะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบนะครับ เราใส่ศูนย์นะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับ ได้สามกับศูนย์นะครับ ในงวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออกบนนะครับเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามนะครับ ออกสี่ศูนย์สามนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับสี่ศูนย์สามนะครับเราได้สามศูนย์คู่เดียวนะครับฉะนั้นนะครับงวดนี้มาบนนะครับ ตัวนี้ได้ศูนย์หกเข้าล่างตรงๆนะครับ นี่ครับงวดนี้เข้าบนนะครับเป็นงวดที่สาม บนสองล่างหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม มาดูงวดถัดมากันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับหลักแสนบวกหลักสิบหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างสามครั้งทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่นะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบสามนะครับ เราใส่สามกันเลย มาดูสูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับสูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนนะครับเหมือนเดิมหลักแสนบวกหลักสิบนะครับหลักสิบบวกหลักหน่วยทำการบวกเจ็ดคงที่นะครับนั่นก็คือเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบแปด เราใส่แปดนะครับก็คือหลักหน่วยนั่นเอง ในงวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับ ออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดนะครับ นี่ครับ สองตัวบนนะครับได้เก้าสามแปดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้เราเข้าบนนะครับ อ่านะครับ บน นะครับ งวดนี้มาบนแล้วครับ มาดูในงวดถัดมากันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เหมือนเดิมนะครับใช้หลักแสนบวกหลักสิบนะครับหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับตัวเลขที่เราลงนะครับก็คือ หลักแสนนะครับบวกหลักสิบหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างสามครั้งทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับแปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดนะครับเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดนะครับเท่ากับสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสี่สิบสี่เราใส่สี่นะครับตัวแรก สูตรคำนวณที่สองนะครับในงวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณที่สองนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสน ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักสิบนะครับหลักสิบบวกกับหลักหน่วยหลักหน่วยบวกกับ อ่าเจ็ดคงที่นะครับ แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดนะครับเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบหกตัวเลขที่เราได้นะครับได้นะครับยี่สิบหกเราใส่หกหลักหน่วย นี่นะครับ ในงวดถัดมานะครับเข้าบนเหมือนเดิมนะครับ ผลรางวัลออกสี่สี่หกนะครับ เรายังไม่หลุดนะครับ นี่นะครับคู่เดียวเท่านั้นนะครับ งวดนี้ออกบนนะครับ มาลองไล่ดูกันนะครับตัวเลขที่ ผมได้ลงนะครับ เข้าบนนะครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดนะครับเราจะเข้าร่างหนึ่งงวดนะครับถ้างั้นนะครับบนคู่เดียวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่งวดติดนะครับเรามาดูนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับเหลืออีกเวลาเราเอาไว้ลุ้นนะครับส่วนใครที่เจอคลิปนี้นะครับแอดก็อยากจะให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับถ้าใครเจอนะครับได้ชุดไหนนะครับเพียงคู่เดียวเท่านั้น ลองดูกันนะครับ หลักแสนนะครับก็คือห้านะครับ บวก นะครับหลักสิบก็คือสี่นะครับ บวกหลักหน่วยก็คือหกนะครับ แล้วทำการบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับสามครั้งก็คือเจ็ดนะครับ ทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับ นี่นะครับ สูตรคำนวณที่สองนะครับ เหมือนเดิมนะครับหลักแสน ก็คือห้านะครับ หลักแสนนะครับบวกหลักสิบก็คือสี่นะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเจ็ดนะครับ ทำการบวกเจ็ดคงที่นะครับ นี่นะครับ คู่เดียวเราจะได้ตัวไหนนะครับ ในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ มาครับ หลักแสนนะครับบวกหลักสิบหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับเก้า ห้าบวกสี่นะครับเป็นเก้า เก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกหนึ่งเท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับตัวแรกนะครับใส่เจ็ด ตัวถัดมานะครับเหมือนเดิมนะครับหลักแสนนะครับบวกกับหลักสิบหลักสิบบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับทำการบวกเจ็ดคงที่นะครับเก้า ห้าบวกสี่นะครับเป็นเก้านะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบสาม เอาละครับ ในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ มองไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม แอดทำให้คู่เดียวนะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับหกสามนะครับได้คู่เดียวนะครับบนล่างนะครับ ก็เป็นอีกสูตรนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับสมาชิกนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับแค่หางเดียวนะครับตัวเลขชุดเดียวเท่านั้นนะครับชุดสองตัวบนล่างนะครับอย่างที่ผมลงให้ไว้บนหัวคลิปนะครับบนหัวสูตรนะครับ บนงวดแรกครับเข้าเจ็ดเจ็ดสี่นะครับออกบนนะครับสูตรงวดถัดมานะครับเข้าศูนย์หกนะครับออกล่าง งวดถัดมาเข้าสี่ศูนย์สามออกบนนะครับงวดถัดมาเข้าเก้าศูนย์แปด สามแปดนะครับออกบน งวดถัดมาเราได้สี่สี่หกนะครับได้สี่หกคู่เดียวนะครับท่านผู้ชมออกบนนะครับฉะนั้นนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมเราได้คู่เดียวเหมือนกันนะครับเจ็ดสามตรงนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับก็ฝากกับ อ่า เอฟ ซี นะครับท่านไหนที่ชอบในตัวเลขนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับผมก็จะนำสิ่งดีๆให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ย้ำเตือนกันนิดนึงนะครับคำเตือนนะครับแนวทางนี้ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับภายในประเทศไทยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณเชิงคณิตศาสตร์นะครับจะไม่สนับสนุนผิดกฎหมายนะครับมี วาย แอดมินเปิ้ลนะครับ นี่นะครับคู่เดียวเท่านั้นนะครับเจ็ดสามนะครับในงวดประจำที่สิบหกนะครับสำหรับวันนี้แอดต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นสูตรสูตรไหนก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมคิดว่าผมมีเวลาหยุดเยอะนะครับมีเวลาหยุดคิดให้กับสมาชิกมีเวลาหยุดอ่าผมก็จะนำชุดที่เข้าที่คาดหวังว่าอ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำมาลงให้กับสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับท่านไหนที่รักในตัวเลขนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ